สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead by Daylight นะครับ วันนี้คลิปนี้ผมจะมาเล่นฆาตกรที่หายสาบสูญไปจากโลกใบนี้แล้ว นั่นก็คือ The Hillbilly นั่นเอง เพราะว่ามันมีตัวละคร The Blight อ่ะ ไอตัวเนี้ย มันมาแย่งชิงบัลลังก์ไป ไอ The Blight มันโหด คือมันโหดตั้งแต่ต้นเกมมาถึงคือแบบมันไล่ตีคนแบบสบายเลยอะนะครับ ก็คือ Hillbilly ก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือ Hillbilly เนี่ยโดนปรับให้อ่อนกว่าเดิมด้วย เพราะว่า add-on ต่างๆ แล้วก็ไหนจะมีเรื่องการใช้เลื่อยแล้วเลื่อยร้อนนะครับ ก็มันไม่เก่งเหมือนแต่ก่อนแล้ว add-on ที่ทำให้เราแบบชาร์จเลื่อยไวมากๆ ตอนนี้ก็คือมันไม่มีแบบนั้นอีกแล้วอ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าวันนี้ผมจะใส่ perk หรือว่าใส่ add-on อะไรแบบไปเล่นนะ <laughs> แต่มันก็ไม่โหดถามว่าเล่นได้ไหมก็ไม่โหดเท่าเก่านะ แต่ก็อยากเล่นก็ลองเล่นดูแล้วกัน โอเคครับ เพราะว่าวันนี้มันมี skin ใหม่มาด้วย skin ใหม่มันเอามาขายที่รอยแยกนะครับ นั่นก็คือ skin ที่มีชื่อว่าคนส่งนม ตอนแรกอ่ะ ผมนึกว่าเป็นพวกทหารเรือ หรือว่าพวกกะลาสีอะไรประมาณนั้น แต่มันไม่ใช่อ่ะ มันคือชุดของคนส่งนมอะครับ มีผูกเน็กไทด้วยเห็นป่ะ แล้วก็อาวุธของเขาเนี่ย ชื่อว่านมหกนะครับ ก็คือน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ น่าจะเป็นถังนม มันจะ อ๋อ นี่ไง มันจะเป็นขวดนมเห็นป่ะ มีขวดนม1อัน แล้วก็2อัน แต่ว่าอันเนี้ยมันแตกนะครับ แล้วก็เอาไม้มาต่อกลายเป็นอาวุธ คือเอาขวดนมมาแล้วก็มัดกับไม้ แล้วก็เอาไว้ตีคน แล้วก็ส่วนชุดน่าจะเป็นชุด ผมไม่รู้ว่าชุดสูทสีขาวแล้วกันนะ คือแต่งตัวสุภาพเรียบร้อย แล้วก็ใส่หมวกอีกต่างหากเห็นป่ะ Fable Acre Delivery เนี่ยมันเป็นคนส่งนมอ่ะ ต้องแต่งตัวดีขนาดนี้ด้วย แล้วก็ข้างหลังนะครับ จะมีโลโก้ของบริษัทที่เขาทำงานอยู่นะ นั่นก็คือ Fable เนี่ย ดูดิ เป็นรูปวัวนะครับ คือใส่ชุดสีขาวแบบนี้ มันคาดผู้รอดชีวิตมันก็อาจจะแบบมองเห็นเราง่ายนะ นี่ครับประมาณนี้เลยนะสำหรับชุดโดยรวมที่ผมจะเล่นในวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู perk ที่เราจะใช้กันวันนี้เลยดีกว่า ที่ผมจะใช้ตอนนี้ที่ผมคิดว่าเล่นแล้วยังพอดูน่ากลัวอยู่ก็คือไอเซตนรกนี่แหละ ดูแบบน่ากลัวมาก สมัยก่อนเซตนี้ก็ใช้ได้ดีนะครับ เซตนรกเนี่ยก็คือมี perk ฉงนอันนี้คือกั้นหน้าต่างนะครับ แล้วก็จะมีกระทืบแรง แล้วก็จะมีการ stun กับไม้ระเบิดเองนะครับ เพราะพอเราทำลายแผ่นไม้ครบ2แท่นเนี่ย แล้วถ้าเราโดน stun ครั้งต่อไปเนี่ย คือไม้จะระเบิดเลย อันนี้ดีมาก เพราะว่ามัน มันคือเราไม่ต้องสนใจอ่ะเราแค่เดินเข้าไปในไม้ถ้าเขาไม่พับไม้แล้วก็ชาร์จเลื่อยแล้วก็ ตีทีเดียวล้มได้เลยนะครับส่วนใครที่แบบ เปไม้ก็จะโดนเราใช้ perk ไม้ระเบิดนะโอเคครับแล้วก็ add-on ที่สำคัญอีกอันนึงที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็คือตัวช่วยของแม่นะครับ เวลาที่ใช้ในการชาร์จเลื่อยไฟฟ้า เพิ่มขึ้น 18% เป็นระยะเวลา30วินาทีก็คือ เราผมว่าภาษาไทยมันแปลแปลกๆนะเขาบอกว่าเวลาที่ต้องใช้ในการชาร์จเลื่อยไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอันนี้ถ้าตามภาษาไทยจะหมายความว่าเราจะต้องชาร์จเลื่อย เพิ่มอีก 18% ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ใช่นะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษอ่ะมันก็คือจะลดเวลาในการชาร์จเลื่อยลง 18% ก็คือชาร์จเลื่อยไวกว่าเดิมนั่นแหละถ้าเราโดน stun นะครับ ก็เอามา combo กับอันนี้เลยครับ perk ทนทายาทเดินเข้าไปให้มัน stun เราแล้วหลังจากนั้นน่ะเราจะชาร์จเลื่อยไวกว่าเดิม 18% ก็จะมีประมาณนี้นะที่ผมใช้เพราะว่ามัน combo กันได้ดีมากเลยครับส่วน add-on สีม่วงอันนี้รองเท้าบูทติดหนามก็คือทำให้เราหักเลี้ยวเลื่อยไฟฟ้าได้ดีกว่าเดิม 44% เราอยากจะเข้าซอกไหนคือแบบ มีโอกาสที่เราจะเลี้ยวเข้าไปได้หมดเลยนะครับเพราะว่ามันบังคับง่ายกว่าเดิมนะก็ add-on จะมีประมาณนี้แล้วก็ perk โอเค ไหนๆก็ skin ใหม่เดี๋ยวเราขอมาดูหน้าตาใกล้ๆหน่อย นี่ ข้างหลังนี่ ไม่ใช่โตมันแต่อย่างใดนะนี่คือสัญลักษณ์ของคนส่งนม เป็นรูปวัว แล้วก็เอ้ยอันนี้คืออะไรผมไม่แน่ใจทำไมเขามีอะไรมารัดตรงอุ๊ยขอโทษมารัดตรงแขนไว้ด้วยเนี่ยดูดิ หน้าตาก็เหมือนเดิมใส่หมวกก็จะประมาณนี้นะครับดูสุภาพเรียบร้อยเป็นสุภาพบุรุษโอเคเดี๋ยวเราไปไล่ล่าผู้รอดชีวิตในเกมกันเลยดีกว่าพูดแบบพูดมากเกินไปแล้วเดี๋ยวไอเจมาด่าอีก เอาละครับมาอยู่กันกับด่านสักการะสถานแห่งโทสะนะ ด่านนี้เป็นด่านของโอนิ ต้องมีคนอยู่บ้านเล็กแน่เลยเดี๋ยวผมไปบ้านเล็กก่อนแล้วกัน มันต้องมีคนสิแล้ว จุดเด่นของเราคือเรามาไวไงเรามาเร็วเคมเร็วมีรอยเท้าวิ่งอยู่นะครับตรงนี้น่าจะหลังก้อนหินนี้เอ้าตรงนี้มีเคสหรอนั่งเนียนเรียบร้อย เกือบไม่ทันเอ้ามีคนจุดโทเทมปูนข้างๆ ไม่สนใจก่อน เราได้คนเร็วอย่างนี้เราจะเล่นแบบรัดกุมก็ได้นะคือแบบคนล้มไวมากอุ๊ยรอยเท้าอ่ะ ใครวะเนี่ยมิเคล่าหรือเปล่า เราจับเฝ้าได้เลยแต่ว่าเราไม่ทำอย่างนั้นโอเคครับนี่ไง add-on ที่ผมบอกอะ หลอดจะกลายเป็นสีเหลืองนะก็คือถ้าเราโดน stun แล้วนะครับเราไม่ต้องกลัวไม้เลยอุ้ยชน ตรงนั้นมีลอรี่ด้วย งั้นผมมาลอรี่ก่อนแล้วกัน ถ้านั่งเนียนกับพีวิลี่อ่ะนั่นแหละโอกาสที่จะแบบไม่ได้จุกมีสูงเลย ลอรี่จะวิ่งขึ้นชั้นบนหรือเปล่า ยังไม่ได้กระทืบเครื่องเลยวะ ข้างบนนี้จุกได้หรอ กระโดดลงไหม เฮ้ยผมเลื่อนไม่ทันว่ะ ตรงนี้ น่าจะไม่ทันนะ ไม่ทันจริงด้วย แต่ว่าเบิร์กไม้ระเบิดมาแล้วนะครับ ต้องโดนเลื่อยแล้วล่ะ เอ้ย โอ้โห มันพับไม้ มันพับไม้หลายอันแล้วนะ ลอรี่อ่ะ 2 อันแล้วนะ สายจุกคนนี้ เดี๋ยวเราตีตรงเขาจะพับไม้ เอ้าโห ถ้าเมื่อกี้เขาพับไม้ตอนที่ผมตีอ่ะ มันจะตีเบิ้ลเลยนะครับ มันจะเป็น step แบบตีเบิ้ลนะ ตี2ครั้งภายในระยะเวลาอันสั้น ฟาดดิ เอ้า ลูกศิษย์โซโหเหรอ เมื่อกี้ยังลูกศิษย์จานเจอยู่เลย ตาย ตายยาก เอาขวดนมนี่แหละฟาดแม่งเลยแล้วกัน ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้นะเลื่อยอ่ะ บางคนมีอีโก้ไง เหมือนผมอ่ะ แต่ก่อนอ่ะ ต้องเลื่อยอย่างเดียวเท่านั้น ผมไม่สนใจ ผมว่าขวดนม ผมเอานม6ตี ตรง ปั่นไว คือปั่นไฟไวมากอ่ะ อะไรวะเนี่ยเกม ปั่นไฟไวเกิน เดี๋ยวผมเอาเคสก่อนแล้วกันนะครับ มันโดนแขวนไปแล้วนะ อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าซ้ำนะ เขาเรียกว่า ซ้ำนั่นแหละ มา คิดไม่ทัน มันก็ต้องมีการซ้ำเติมกันบ้าง เวลาคนล้มน่ะ เพื่อความสะใจของเรา ตรงนี้มีโทเทมบุญอยู่ เก็บไว้ก่อน ขี้เกียจไปดิ ไม่ใช่อะไร ขี้เกียจเดินไปกระทืบ ยังไม่ได้ใช้กระทืบเครื่องแรงเลยอะ ตรงนี้มีรอยเท้าอีกแล้ว ไม่หลบเหรอจ๊ะน้อง ได้ใช้กระทืบเครื่องแรงแล้ว กับ นี่ไงมิเคล่า ชอบทำโทเทมบุญเหรอ โทเทมพรเหรอ โทเทมพรมันไม่ดีนะ โทเทมพรอะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ step ตีเบิ้ลให้ดูนะ อีลอรี่มันแบบ step มันหนาดี มันไม่เปไม้อ่ะ มันไม่พับมาตอนที่ผมตีอ่ะ ไม่ต้องใช้เลื่อยเลย ฟาด พับ ฟาด นี่แหละ step ตีเบิ้ล double ตี รู้จักไหม double ตีอ่ะ ตี2ครั้งภายในระยะเวลาสั้นเลย มีคนมาช่วยยังวะ ถ้าไม่มีนี่ อ่ะ มาละ ต้องซ้ำหรือเปล่า ต้องซ้ำหรือเปล่า เอาคนในบ้านก่อนแล้วกัน โอ้โห ชาร์จไวนะ ชาร์จไวกว่าเดิม 18% ก็ถือว่าก็ไวอ่ะ แต่สมัยก่อนคือชาร์จ เอ้าฮิวเหรอ เคสฮิว มันหมายความว่าเจ้าเนี่ย อดแทงหลัง ตายหนึ่ง ไม่ได้ซ้ำนะ อันนี้ไม่ได้ซ้ำนะครับ อันนี้แค่แบบว่า เจาะจงเป็นลายลักษณ์บุคคล อย่างวะ คือเกมมันก็ต้องซ้ำไงเราอัดคลิปอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไม่เก็บสีเดี๋ยวแบบก็โดนว่าอีกก็ต้องขอซ้ำกันบ้าง เอาแขวนไว้ตรงนี้เลย เราจะเล่นขำๆไม่ได้นะถ้าเราอัดคลิปเนี่ย มีคนปะวะ กระทืบก่อนแล้วกันเราอยากได้เทคเดียวจบ ไม่อยากอัดหลายคลิป ก็ขอซ้ำเลยแล้วกัน คนมันเนียนไปไหนหมดแล้ววะ กระทืบเพื่อนแล้วกันเนาะ สังเกตดูดีๆนะครับ skin นี้จะมองไม่เห็นขานะเนื่องจากว่าผู้พัฒนาเกม ไอแว่นมันทำเกมดีมาก เมื่อกี้มันวิ่งไปแล้วหรอตัวอะไรอะนางพยาบาลเอ้า กูมัวแต่ฝอยพูดอะไรหายไปไหนแล้วนี่ หาไม่เจอกลับก่อนแล้วกัน คือมึง เกมโปรก็เยอะ บั๊กก็เยอะ เมื่อกี้ลอรี่วิ่งซ้ายคนมาช่วยคือมิเคล่ามันเนียนว่ะ มันสายเนียนอะ เจอแต่ลอรี่อีกแล้ว โอ้ยชน งั้นผมกลับก่อนแล้วกันนะมันแทงหลังได้ลอรี่ เลื่อยก็จะร้อน เอาติดแง่ง ไปไหนเดี๋ยวผมจะจ้องมันไว้อย่างดีเลยรอบเนี้ยมันวิ่งออกขวาแสดงว่าเมื่อกี้ผมไปผิดทางอะดิ ตอนนี้ยังไม่มีเลยนะครับไอ้ไม้ระเบิด เดี๋ยวหลอก เราก็จะชาร์จเรื่อย นั่น ต้องตี ต้องตีตีพับสวยไม้ฟรีจากภาษี ประชาชน ได้ไม้ฟรี1แผ่น ก็คือโดนตีไปแล้วยังจะพับไม้มันไม่ได้ช่วยอะไร มันช่วยให้เราเก็บ perk นี้หันหลังตีเลยว่าอุ๊ย มันดักตีไม้ว่ะ โอเคครับ ยิ่งโดนไม้ stun เรายิ่งแข็งแกร่งเพราะว่าเราจะชาร์จเลื่อยไว แล้วเราก็จะได้เก็บ perk ไม้ระเบิดด้วย ไอ้นี่มี perk ม้าด้วยวะ perk ม้านี่ปรับใหม่โหดนะ ไปต่อไอ้ลอรี่ปั่นเครื่องนั้นชัวร์ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ ไอ้ลอรี่นี่รู้สึกจะรอบสุดท้ายหรือเปล่าครับ กระทืบก่อนหรือเปล่า เรามาระเบิดเตรียมใช้ด้วย ไปไหนแล้ว นี่หรอ กระโดดข้ามแบบไม่มีอีโก้เดี๋ยวเราไปดักอีกทางหนึ่งแล้วกัน มันจะได้พามาแล้วมันจะกลับมาตรงนี้ เอ้าโอ้โห กดพาไม้ช้าเกินไป เราไม่เคยกลัวไม้อยู่แล้วนะฮิบิลี่อ่ะ มันนึกว่าเราจะดึงเชิงว่ะแต่ผมตียัดไปเลย ตอนนี้เหลือมิเคล่าที่แม่งโคตรจะเนียนกับ นางพยาบาลชื่ออะไรแล้วจำไม่ได้ ชื่อลิซ่าป่ะลิซ่า หรือเปล่าวะเอ้าปั่นไฟเสร็จเอ้าโห อยู่ทางขวาเหรอ ใครอ่ะ เจอละ อุ้ย ออกไปข้างหน้าผมแล้วนะครับ นี่นะ นี่นะ พาไม้หรือเปล่า นึกว่าจะไม่ทันซะแล้ว เหมือนจะมีคน ผมว่ามันต้องอยู่แถวนี้เปล่าว่านางพยาบาลอะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ขอไปดูอีกฝั่งก่อน จะได้ใช้เปิดกระทืบเครื่อง โอ้โห ช่วยกันแล้วเรียบร้อยกูมาฟรี มาฟรีนี่ลูกหมาป่าแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเลื่อยแบบโค้งๆไป มันต้องโดน เอ้า มิเคล่ามาว่ะ แทงหลังเหรอ สเต็ปแทงหลังเหรอ เปิดมาระเบิดยังไม่มีเลยนะครับ นี่แหละ หันหลังตีแม่งเลย สวย ทำให้เราชาร์จเลื่อยไว ไม่ได้แคร์อยู่แล้วแผ่นไม้น่ะ แต่ก็ชาร์จเลื่อยไวขึ้นมานิดเดียวเอง เฮ้ย มันไม่เข้าไม้ด้วย สเต็ปมั่วหรือเปล่าเราอะ ตายยากไหม ตายยากไหม โอ้โห โดนสตันอีกแล้ว ชอบความรุนแรง เราได้เปิดข้างล่างครบแล้ว คือคนเปย์ไม้เหมือนแค่แบบ เอ้ย นางพยาบาล อยู่นี่นี่เองเหรอ โดนนะอย่างเงี้ย ชาร์จเรื่อยไวนะ สวยสวยสวย เพื่อลากใส่ มิเคล่า นั่งปั่นไฟอยู่เพลินๆ ไหนละ เรียบร้อย แตก ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับที่ผมเล่น Hillbilly ใน patch นี้นะ ก็ต้อง คือผมจะแบบเล่นแบบยัดๆไปเลยอะ่ะ แล้วเราก็ใส่ perk ไป เพราะว่ามันชาร์จ เดี๋ยวนี้มันชาร์จเรื่อยช้าแบบช้ามาก add-on อะไรก็มันก็ไม่ค่อยดีเหมือนแต่เก่าแล้วนะครับ ไม่มีโมลีด้วย ลืมใส่โมลีมา เอาด่านมาแทน ก็เนี่ยแหละ มีการ stun มีไม้ระเบิด สามารถใช้ step ตีเบิ้ลได้ มีกั้นหน้าต่างกระทืบเครื่องแรง ก็จะประมาณนี้ ส่วน skin ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ skin คนส่งนมที่มาจากรอยแยก เป็น skin ที่ติดบั๊กด้วยนะ ตัวละครแบบสีขาวแต่แบบมองไม่เห็นขาตอนข้ามหน้าต่างตอนกระทืบเครื่องด้วย เนี่ยในโมเดลมันก็เห็นขานะ แต่พอไปเล่นเองอะมองไม่เห็น เกมที่ดีที่สุดของเรา เฮ้ย แต้มได้ 30,000 32,000นะครับ โอเค ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วย คนจะได้แบบเข้ามาดูเยอะๆนะ ถ้ามีคนกดไลค์เยอะๆเนี่ย คนจะได้เข้ามาดูเยอะๆ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย ไปละ